สวัสดีครับ ผมนายอวิรุทธิ์ พรจะโป๊ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า เลขที่ห้า เป็นตัวแทนของกลุ่มขอมเงิน วันนี้ผมจะนำเสนอในเรื่องของประวัติเพลงราวดวงเดือนสองชั้นครับ เพลงราวดวงเดือนสองชั้น เป็นบทพระนิพนธ์ในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพิชัยมหินทโรดม พระราชโอรสในลำดับที่สามสิบเก้าในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าจอมมารดามงกุฎ พระนามเดิมชื่อว่าพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ ความเป็นมาของเพลงราวดวงเดือน เป็นเพลงที่ไม่สมหวังในเรื่องของความรักระหว่าง พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์และเจ้าหญิงชวนชื่นในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เนื่องจากในการผิดหวังของเรื่องในความรัก ก็เลย อึดอั้นตันใจจนออกมาเป็นเนื้อเพลงแบบนี้ มีคำว่าดวงเดือนเยอะนะครับ จึงตั้งชื่อว่าเพลงลาวดวงเดือน เดิมชื่อว่าเพลงราวดำเนินเกวียน และก็นิยมและคุ้นหูเราจนมาถึงในปัจจุบันนี้ เพลงลาวดวงเดือนสองชั้น โครงสร้างเพลงเป็นเพลงอัตราสองชั้น ใช้หน้าทับราว และมีสามท่อนครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ